ของตัวเอง ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครบ่นใครด่าทนเอา ตัวเรามีสุขนั้นเป็นพอ แน่ Yo, what's up, man? Come on, yo, yo, yo. ป๊อกช่าป๊อกช่าป๊อกช่าป๊อก ป๊อกช่าป๊อก พ่อแม่ไม่รู้เข้ามาดูติ๊กต็อกเขาว่าดี ลุงทองก้อนโชว์ลีลาท่าทาง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนี่ ใครว่าไงไม่สน เข้ามาดูเองก่อน ลุงทอง ลุงทองก้อน ลุงทองก้อนจะทอง เข้ามาดู เข้ามาดู ลุงทองก้อนจะทอง
ใครไม่เชื่อก็เข้ามาลอง
ลุงทองก้อนเขาไม่ยอม เต้นหยับเต้นหยับสับสับ ดูแล้วมัน ดูแล้วฮา ใครว่าไงไม่สน เข้ามาดูเองก่อน ลุงทอง ลุงทองก้อน ลุงทองก้อนจะทอง เข้ามาดู เข้ามาดู ลุงทองก้อนจะทอง เอา ป๊อกช่าป๊อกช่าป๊อกช่าป๊อก เข้ามาดูแล้วเข้ามาดูลุงทอง ลุงทองก้อน ลุงทองก้อนจะทอง สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอก